สวัสดีครับผมไคมูนวันนี้เรามาอยู่เกม Creatures of Sonaria กันอีกครั้งแล้วนะท่านผู้ชม และตอนนี้เราก็จะมาเล่นเป็นสัตว์ร้าย tier ยี่สิบ ของเรานะ <laughs> tier ยี่สิบ กูนี่กูอะไอ้เหี้ยมึงรู้จักเปล่าไอ้เหี้ยมันชื่อเหี้ยอะไรวะในโซนิกไอ้ตัวแดงๆอะเออคนักเกิลปะเออคนักเกิลคนักเกิลตัวหาอะไรก็ช่างมันเถอะเอาเป็นว่ากูนี่แหละนะเอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาเล่นให้ถึงสองร้อยปีนะท่านผู้ชมแล้วก็สิ่งที่เราจะกินก็คือจะเป็นตัวกินพืชใช่ไหมกินพืชก็จะกินได้แต่เบอร์รี่แล้วก็ไอ้พวกหญ้าอะไรมีอย่ากินนะเออมันสกปรกนะไม่รู้ใครฉี่ใส่แล้วเออนะอันตรายนะดังนั้นเราจะกินผลไม้พวกผลไม้พวกเบอร์รี่ดีกว่านะท่านผู้ชมแล้วก็ผมว่าถ้าอยู่ถึงเท่าไหร่วะถ้าอยู่ถึงสองร้อยปีมันอาจจะใช้เวลาเร็วไปผมอาจจะอยู่จนถึง stage สองเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเราต้องอยู่ให้ถึง stage สองดีกว่านะไปไปไปเดี๋ยวเราจะอยู่ให้ถึง stage สองกัน <laughs> เฮ้ย เอาเหรอวะฮ่าฮ่าฮ่ามึงเอาเหรอ <laughs> อย่านะกูดุนะ พี่ดุนะน้องไหวเหรอ <laughs> โอ้ยวิ่งหนี กูวิ่ง กูเร็ว ไอ้น้องพี่เร็ว ความเร็วของเราเฮ้ยมันเห็นน่ะ มึงเอาเหรอฮะฮะมึงเอาเหรอมึงโอ้ my god มันเก่งกว่าโอ้ my god เก่งกว่าท่านผู้ชมมันเก่งกว่าเอ้าเจ้าเจ้าเจ้าโอ้ยหายตัวหายตัว ไอ้เหี้ยทำไมเอ้ย ได้รับยืนยันการฆ่าเอ้ยกูฆ่ามันไปแล้วงั้นเหรอกูทำอะไรกูยังไม่ทำอะไรมันเลยอ่ะโอ้หรือว่านี่คือพลังของเม่นสายฟ้าโซนิกเจ้าเม่นสายฟ้า <laughs> ถึงกูจะไม่ใช่โซนิกแต่กูคือคนักเกิลก็ไม่เป็นไรนะมันตายก็โอเคแล้วนะท่านผู้ชม เมื่อกินหญ้าไม่ได้นะหญ้าไม่รู้ใครฉี่ใส่นี่ไงเจอเบอร์รี่แล้วเราทำการกินเบอร์รี่เพื่อเพิ่มอัตราการเจริญเติบโตของเราอ๋อเล็ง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 เดี๋ยวเราจะไปอยู่แถวภูเขาไฟก็ได้นะเพราะว่าแถวภูเขาไฟมันมี buff การเติบโตนะ ไปไปไปเราไปกันดีกว่าวิ่ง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 เป็นเม่นวิ่งเม่นสายฟ้าวิ่งว้าวว้าวว้าวเร็วได้แค่นี้แหละเออ <laughs> โอ้ยจมน้ำ โอ้ยเม่นโอ้ยเม่นเม่นว่ายน้ำได้โอ้ยอุ้ยดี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 เขาเรียกว่าวิ่งบนผิวน้ำนะเขาเรียกวิ่งบนผิวน้ำมันคือการวิ่งบนผิวน้ำต่างหากอะเจ้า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  โอ้ยตัวเฮียอะไรตัวใหญ่มากโอ้ my god ลงลาวาไปเลยเมื่อกี้แต่เราไม่เป็นไรนะเพราะเราคือเม่นไฟไง <laughs> เม่น เม่นแดงนะเฮ้ยมันเอาละ เฮ้ยมึงบังอาจนักไอ้หนอนปี้เฮ้ยมึงเอาเหรอวะเอาเหรอวะเอาเหรอไอ้เชี่ยมึนมึนกูมึน กูมึนโอ้ ตัวเราทำอะไรบ้างนะทำอะไรได้บ้างผมก็ไม่รู้นะแต่น่าจะการกัดนี่น่าจะสุดยอดเลยนะ <laughs> กัดที่ไม่แรงเลยเอาสักนิดเลยนะแม่งไม่แรงเลยสักนิดนะเมื่อกี้ ก็น่าจะโดนกัดแล้วสะท้อนออกไปกลายเป็นเลือดนะเฮียอะไรเนี่ยโอ้โหเม่นสายฟ้ากันทั้งหมดเลยตอนนี้ <laughs> แล้วโซนิกกูอะโซนิกกูหายไปไหนอะ <laughs> นี่ไงโซนิกไอ้เหี้ยโซนิกมาแล้วโซนิกสีม่วงเหรอวะ <laughs> โซนิกสีม่วงเหรอ โอ้โหแก๊งเม่นมาแล้วไอ้น้องไปเราต้องไปป่วนคนละผมว่าไปมีแก๊งเม่นมาขนาดนี้นะ ไปไอ้เหี้ยตัวปิงนี่มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอวะฮะ เฟี้ยวจัดเหรอกัดเลยไอ้น้องไอ้เหี้ย โอ้โอ้ my god กัดดิกัดดิไอ้เหี้ยกูกัดนะกูกัดนะ กัดนะพี่กัดนะพี่กัดนะพี่กัดนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดสถานะดิมึงไอ้เหี้ยติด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 ตายตายตาย ไอ้เหี้ยเม่นสายฟ้ามาแล้วไอ้น้องเม่นสายฟ้าไอ้เหี้ยโดนปลาวาฬคาบไปแดกแล้ว เอ้ยมึงทำแบบนี้ได้ไงวะนั่นมันเหยื่อของพี่นะน้องเอ้ย เฮ้ยมันช่วยกันนี่หว่ามันช่วยกันหรือเปล่า โอ้ยนี่คือเขตของเม่นทะเล <laughs> เม่นทะเลนะเว้ยไอ้ปิงขึ้นมาก็เหรอตายนะเรานะตอนตรงนี้เม่นอันตรายนะเม่นอันตราย ตรงนี้เม่นอันตรายตรงนี้เม่นอันตรายอย่าอย่าไอ้น้องวู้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  โอ้ยตัวกูอะต้องรอให้โดนกัดเว้ยกัดกูกัดกูสิกัดกู น้องนี่กัดกูดิ กัดกูกัดกูให้แรงกว่านี้พี่ชอบพี่ชอบโดนกระทำ <laughs> กูชอบโดนกระทำโอ้ยแปลงร่างเป็นร่างสามแล้วกูโอ้ มากูมากระทำมึงแล้วไอ้เหี้ยไอ้น้อง โอ้ยไอ้ปลาวาฬเพชฌฆาตโอ้ my god อืมอะไรคิดจะกัดพี่กันเหรอนี่นี่แน่นี่แน่ไปแล้วไอ้เหี้ยกูบินได้ <laughs> รู้จักเปล่า โซนิกเม่นสายฟ้า <laughs> ถ้าคนอื่นมากัดอะนะผมว่าน่าจะทำให้เขาติดสถานะหลายอย่างเกินไปแล้วมึงอะเฮ้ยตรงนี้มันเขตของเม่นทะเลนะเฮ้ยเม่นทะเลเม่นทะเลไอ้น้องเม่นทะเลอย่าอย่าโอ้ยติดสถานะเยอะจริงด้วย กูอะเม่นสายฟ้าไอ้น้องกูมาแล้วเฮียเม่นว่ายน้ำได้เป็นไงล่ะ ไม่นะ แต่มันพรรคพวกเม่นของเรากำลังจะไปหวันแล้วนี่หว่าเฮ้ยมึงทำอะไรของมึงอะทำเพื่อนกูเหรอทำเพื่อนกูเหรอ ทำเพื่อนกูเหรออืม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 โอ้ my god เอาล่ะตอนนี้เม่นน้อยของเรากลับมาอีกครั้งแล้วเมื่อกี้แม่งกูแค้นมันทำให้กูเป็นแบบนี้กูแค้น
กูแค้นไอ้เหี้ย
<laughs> กูแค้นจัดเลย เฮียแม่งเอ้ยมันทำกู แค้นเว้ยเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเป็น tier ยี่สิบสักอย่างนะไม่ต้องกลัวนะ <laughs> เราเก่งเกินไปนะ tier ยี่สิบอย่างเรานะเอาละเรามากินเบอร์รี่ตรงนี้แล้วก็ไปเติบโตกันต่อดีกว่านะ เอาละเดี๋ยวเราดูก่อนแล้วกันนะโอ้เติบโตยังอยู่อยู่ที่เดิมนะเดี๋ยวเราไปเติบโตตรงที่เดิมดีกว่า เออไอ้งูไอ้น้องกูทำอะไรมึงไม่ได้หรอกกูเรียกมึงเท่านั้นแหละ <laughs> เรียกไปงั้นแหละเออไป เราไปกินผลไม้ไปหาผลไม้มากินกันดีกว่านะ โดนกูอะเม่นสายฟ้าไอ้น้องอืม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 มึงบังอาจมาหาเรื่องผิดคนแล้วไอ้น้อง หาเรื่องผิดคนแล้วมึงอะฮะฮะฮะ <laughs> นี่คือสงครามสำหรับ tier ยี่สิบและ tier ห้านะโดน tier ยี่สิบกู หืม โอ้ยโตแล้วพี่โตแล้วไอ้น้อง กัดมึงจะโตอ่ะบอกเลยนี่แน่นี่แน่ วู้วู้วู้ เอาแหละจากประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเราได้เรียนรู้บางอย่างแล้วนะ tier ยี่สิบยังกูอะแม่งกระโปงชิบหายเลย <laughs> ไอ้เฮียกู tier ยี่สิบไอ้เฮียกากจัดเลยไม่เป็นไรนะจริงๆตัวมันไม่ได้เก่งหรอกแต่กูแม่งเล่นผิดวิธีนะ <laughs> ตัวกูเล่นผิดวิธี วิธีผิดเออมันเฮ้ยหัวกะโหลกของไคมูนนะอันนี้แม่งเขียนชื่อกูผิดด้วย Roblox กูแค้นนะกูแค้นนะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะ
กูแค้นไอ้เหี้ย
Roblox เฮ้ยเราต้องเดินทางไปทะเลทรายแล้วเพราะว่าทะเลทรายมี buff เติบโตนะเราจะไปเอา buff เติบโตอยู่ที่นู่นดีกว่าวู้ฮู้ วู้ฮู้ไปเราไปกัน เย้กูร่อนได้กูร่อนได้น้อง วู้ฮู้ ไอตัวแบบนี้ก็หนุกนะผมว่าเป็นการผจญภัยของเม่นสายฟ้า <laughs> คณะเก้าที่ดีมากเลยโอ้กูกดผิดเลยไอ้น้อง แล้วกูจะแดกยังไง แล้วพวกมึงจะวางตามกันทำไม <laughs> แดกไม่ได้ไอ้เหี้ย กูไม่ได้แดกกูไปแดกที่อื่นก็ได้วะอ่าเดี๋ยวเราไปทำการเติบโตกันดีกว่านะเติบโตด้วยอะไรดีๆดีกว่านะไม่ไม่ toxic แล้วเราจะไม่ toxic นะเราสัญญาว่าเราจะไม่ toxic แล้วว่าเราเป็นคนดี สีสังคม <laughs> เดี๋ยวเราจะทำการเดินทางไปที่โอเอซิสกันเลยดีกว่านะโอเอซิสเพราะว่าโอเอซิสมีการเจริญเติบโตที่ดีที่นั่นนะ ที่นั่นเป็นการเจริญเติบโตของเราเดี๋ยวเราไปดีกว่าวู้ เดี๋ยวเราว่ายน้ำไปด้วยความเร็วแสง วู้ มาแล้วพี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วอ๋อเหรอ รู้จักพี่ไข่มูลนะเปล่าเฮ้ยจระเข้ใหม่นี่ว่ามึงอะ tier ห้ากูอะ tier ยี่สิบนะ <laughs> tier ยี่สิบมาแล้วไอ้น้อง จ๋ำวู้ฮู้ โอ้บินสูงมาก โอ้โหเฮียมันโดนไปละ โอ้ my god จระเข้ตรงนี้ไม่เป็นมิตรเอาซะเลยนะโอ้โหเพื่อนเราโดนแดกไปต่อหน้าต่อตาแล้วกูแค้นนะมันทำให้กูเป็นแบบนี้ <laughs> ไม่เป็นไรเราจะไม่แค้นเคืองต่อกันดีกว่านะเพราะว่า เราให้อภัยคนได้นะกูตรัสรู้แล้วป้อง <laughs> กูนี่แบบ จากการใช้ชีวิตที่แล้วฉันได้ตรัสรู้ว่าตัวกูแม่งสู้ใครไม่ได้หรอกนะได้แต่ป้องกันตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตไปเป็นวันนะคงจะได้วิ่งมองคนอื่นไปวันๆแค่นั้นแหละนะท่านผู้ชม <laughs> ตัวแม่งมีแค่นี้แหละกูว่า เป็นว่าเดี๋ยวเราจะอยู่อย่างสงบเจียมเจียมตัวสงบสุขไปดีกว่านะโอเคนะตามนั้นแหละ
Two thousand years later.
เฮ้ยดวงจันทร์สีเลือดไอ้งูนั่นมึงตายมึงต้องตาย มันจนตูดไอ้เหี้ยเอาตูดมึงนี่แหละไอ้น้อยไอ้ไอ้งู ไอ้น้อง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 กูไปจนตูดมึงนะระวังนะ เรียบร้อยนะตายห่าเลยกูอะ ร้ายแรงนะมันรู้จะอยู่ร้ายแรงไอ้น้องเฮ้ยเอ็งนอนอะไรตรงนี้กัดเลยไอ้น้อง เอ้ยกัดมันกัดมันทุกคนกินมันกินมันมันเป็นตัวพืช เรากินได้เรากินได้กินมึงได้ไหมเนี่ย โอ้โหย นี่แน่นี่แน่ <laughs> เอ้ยโดนกูไล่กัดตูดไปเฮียน้องไอ้น้องไอ้เฮียนี่แน่นี่แน่ โอ้ยเรียบร้อยตายแล้วโอ้คนละทอดมาทุกคนหนีเร็ว <laughs> หนีลงน้ำหนีลงน้ำ พี่ขู่แล้วไอ้น้องพี่ขู่ อย่านะอย่านะ เมนดุเมนดุแถวนี้เมนดุ อุ้ยตรงนี้นี่มันรูเม่นนี่หว่าเขาเรียกว่าถ้ำเม่นเฮ้ยอุ้ยนี่มันบัลลังก์ของราชาเม่นไอ้เหี้ย เอจงก้มกราบราชาเม่นผู้นี้ยาสิเพนยาฮาบุรีชีวาวา โอดา <laughs> เมนยา <laughs> พูดเหี้ยอะไรเนี่ยพี่ไอ้มุน โอ้ยอาหารชั้นสูงแถวนี้มีอาหารด้วย เยี่ยมเลยตอนนี้เราใกล้ถึง stage หนึ่งแล้วจะสองร้อยปีแล้วสินะ เอ้ยเวลานี่มันช่างเดินเร็วจริงๆเลยว่าไหมท่านผู้ชม ลุกขึ้นดีน้ำหนักพี่เยอะขึ้นไอ้น้องเราจะไปกินมันเราจะไปกินมันตอนนี้ละว้าวว้าวว้าวไปเลยฝูงเม่นของฉันไปกันเด้อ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 โอ้เรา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  เอาแล้วไอ้น้องกินหน่อยกินหน่อยกินหน่อยได้ไหมอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายอยู่ตาย กินกินมันคนกินมันเออนั่นแหละเอ้ยหนีละกู <laughs> โอ้ my god เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ แล้วทำไม ทำไมทุกคนตายหมดล่ะ เพราะอะไรฉันฉันไม่รู้เพราะอะไรฉันแค่หายไปเสี้ยววินาทีพวกมึงตายกันหมดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันเกิดอะไรขึ้นวะ ทุกคนตายห่าหมดเลยอ่ะ กลับกลายเป็นมนุษย์ ที่ไม่ใช่เม่นกันแล้วอ่ะเป็นไรวะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะทำการทำ quest แล้วก็ทำให้กลายเป็น stage สองให้ได้นะเราต้องทำ quest ทุกที่เลย การผจญภัยของเม่นน้อยให้ถึง stage สองไงล่ะไอ้น้องเป็นไงคลิปนี้คลิปพิเศษนะเนี่ย ปกติสองร้อยปีกูหนีแล้ว <laughs> แต่ตอนนี้เราต้องทำให้ stage สองให้ได้ตายไปหลายครั้งอยู่นะตอนนี้ <sighs> ตอนนี้เราก็ รอกินสิ่งนี้เพื่อให้ quest เราเสร็จนะมึงร้องอะไรเนี่ยกูรำคาญ เงียบดิเดี๋ยวกูก็สั่งอุกกาบาตตกหรอก เอ้ย มีเอฟเฟกต์เสียงการร้องด้วย โอ้มีครู เฮียละฝนตกฟ้าคะนองแบบนี้ใช่แน่ๆเลย สิ่งนั้นกำลังมาเป็นประจนภัยอย่างเราชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ย ฝนตกฟ้าร้อง เออลืมไปเราสามารถอยู่ในที่อยู่ในน้ำได้นี่หว่าเออไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัว เราว่ายน้ำได้เราว่ายน้ำเก่งค่อนข้างเก่งเลยแหละนะกรูลงไปเลยไหนตรงนี้มี quest อะไรให้ฉันหรือเปล่า โอเคดมกลิ่นห้าครั้งคุกคนแต่ว่าอยากรู้จริงๆเลยเวลาน้ำท่วมนี่พวกสัตว์สัตว์น้ำมันจะทำไงกันนะตอนนี้ มันจะออกไล่ล่าคนหรือเปล่านะรอดูเลยเชื่อมเชื่อมจอมแจมจอมแจมเราชิลไปนะเพราะว่าเราสามารถอยู่ทั้งบนน้ำและบนในบก <laughs> บนน้ำและในบกคืออะไรวะ ในน้ำและบนบกนะท่านผู้ชมพูดผิดนะพูดผิดอ่ามันเป็นมุกไงมันเป็นมุกไง โอเค ตอนนี้ quest สำเร็จแล้วเหลือแต่อันนั้นแหละ เฮ้ยท่านผู้ชมตอนนี้มีไดโนเสาร์ที่เข้ามาในถิ่นของเรานะ กูมาแล้ว อืมมึงบังอาจนักไอเวนบังอาจทำร้าย คนของฉันงั้นเหรอ โอ้ยฟ้าผ่า เรียบร้อยนะเรียบร้อยโอ้โหย แกออกจากที่นี่ซะ นี่คือที่ของเม่นต่างหากเล่านี่แน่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 กัดกูกัดกูกัดกูกัดไม่ปล่อย กัดกัดเลือดออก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 ไอ้น้องพี่กัดเลือดออก
Two thousand years later.
เอาแหละท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ทำการมีลูกน้องในการกัดเพื่อให้เราหิวเร็วแล้วนะตอนนี้เราจะได้ทำการ stage ต่อไปเร็วๆนะแต่ตอนนี้มันกัดกูจนตาย <laughs> เหี้ยอะไรวะมึงกัดกูจนมึงตายเองเหรอวะทำหน้าที่มันถึงที่สุดจริงๆเลยไม่เป็นไรเนี่ยของนายเดี๋ยวฉัน สานต่อมันเองนะและ stage สองนี่ก็อาจจะกลายเป็นตัวแรกที่ผมใช้เป็น stage สองได้เลยเนี่ยอ่า ชื่อโอ้ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วโอ้ตอนนี้ไปไปไปเราไปกัน ไปที่อื่นกันดีกว่าไปโอเอซิสกันดีกว่านะผมว่า เอาละผมว่าเดี๋ยวเราจะตัดไปเยอะๆเลยแล้วกันนะผมว่าน่าจะวนทำ quest อยู่แบบนี้แหละนะมันก็คงไม่มีอะไรมากหรอกผมว่า เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย เฮียละเฮียละ เราโดนลุกลานเราโดนลุกลานอืมเข้ารูเลยกูไปเดี๋ยวเราไปทำ quest ต่อไปดีกว่า
Two thousand years later.
เอาละท่านผู้ชมตอนนี้มันใกล้ถึงเวลาแล้วนะใกล้ถึงเวลาที่ stage สองครั้งแรกผมจะได้เป็นแล้วนะครั้งแรกเลยเนี่ยที่มาเล่นจน stage สองนะโอ้โหใช้เวลานานพอสมควรเลยนะถ้าไม่มีตัวกัดแล้วแบบอะไรได้ครับว่า กัดแล้วลดอาหารได้นี่แย่เลยนะผมว่าเนี่ยโอ้โหกูจะทำได้นะ เฮ้เราใกล้ถึงเวลาที่เราจะได้ถึงฝั่งฝันเราแล้วนะใกล้จะจบคลิปแล้วนั่นเองนะโอ้ย นิดเดียว <laughs> ตื่นเต้นจริงๆเลย stage สองมันจะมีอะไรขึ้นมาใหม่อยากรู้จริงๆเลย นะไม่เคยเป็น stage สองนะไม่เคยเป็นไม่เคยเป็นทั้งนั้นไม่เคยเป็นพี่ไม่เคยเป็น stage สอง เฮ้ยตอนเป็น stage สองมันเอฟเฟกต์เป็นยังไงอยากรู้จริงๆเลยไหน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 เอาละท่านผู้ชม สาม สามครั้งเท่านั้นอีกหนึ่งครั้งท่านผู้ชมอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้ง ปุ๊บ โอ้ย จ้าตอนนี้เรากลายเป็น stage สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม เอาล่ะท่านผู้ชมวันนี้ผมก็สามารถทำไอ้เว่นเวนนี่ให้กลายเป็น stage สองได้แล้วนะเอาเป็นว่าวันนี้ก็น่าจะหมดแค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้วนะเดินทางไปทั่วโลกแล้วก็ทำให้เป็น stage สองก็ไปเจออะไรมากมายแล้วก็เจอศัตรูทางธรรมชาติถึงตอนแรกๆจะเลื้อนไปหน่อยแต่ข้างหลังก็รู้เลยนะว่าต้องเล่นยังไงนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าคลิปนี้น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะท่านผู้ชมก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กด subscribe ด้วยนะท่านผู้ชมแล้วก็ใครที่อยากเข้าร่วม Discord ก็สามารถเข้ามาได้ตามลิงก์ข้างล่างเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะเป็นว่า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับนะ คลิปนี้ไปแล้ว อย่าลืมกดแชร์ด้วย เออ กดกระดิ่งก็ดีนะ เผื่อ YouTube แม่งปิดการมองเห็นนะ ระวังนะ มันปิดตานะ <laughs>